สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เป็นการสปอยหนัง ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กมัธยมสองคนจูรีและยุนอา ที่เธอเรียนอยู่ห้องเดียวกัน และมารู้ทีหลังว่าพ่อและแม่ของพวกเธอเป็นชู้กัน เริ่มเรื่องดูวอน เขาก็พาเพื่อนๆที่บริษัทมาเลี้ยงที่ร้านเป็ดย่างนี้ประจำ กินไปกินมาจนได้กับเจ้าของร้าน จูลีผู้เป็นลูกสาว เธอก็กำลังมาแอบมองดูพ่อกับชู้ของเขาอยู่ จู่ๆจูลีก็สะดุดล้ม เพราะเห็นว่าชู้ของพ่อกำลังมองดูเธออยู่ เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นมา จูลีก็ได้เจอกับยุนอา เมื่อเห็นว่าชู้ของพ่อกำลังจะเดินเข้ามาใกล้ เธอจึงรีบวิ่งหนีออกไปทันที แต่ว่าจูลีดันลืมโทรศัพท์ ยุนอาจึงรีบวิ่งตามเอามาคืน แต่ก็ไม่ทันเธอขึ้นรถประจำทางกลับบ้านไปซะแล้ว เช้ามาเรียนหนังสือ และเธอคนนี้ก็คือเพื่อนสนิทของจูรี เด็กทั้งสองคนเป็นเด็กเรียนเหมือนกัน ยุนอาเรียกจูรีขึ้นมาบนชั้นดาดฟ้า เพราะเธอต้องการคืนมือถือให้ และต้องการคุยเรื่องที่พ่อแม่ของเราเป็นชู้กัน ยุนอาก็บอกไปว่า พ่อของจูรีขี้ขลาดที่ไม่ยอมรับแม่ของเธอ ส่วนจูรีก็บอกว่าแม่ของเธอนั่นแหละมาอ่อยพ่อของฉัน จูรีบอกให้แม่ยุนอาเลิกไปซะ เพราะพ่อไม่ได้ร่ำรวยอะไรนักหนา ถ้าจะมาเกาะอยู่แบบนี้ก็ไม่มีสมบัติจะให้ แต่ยุนอาก็บอกไปว่า แม่ของฉันท้อง จูรีเมื่อได้ยินเธอก็ตกใจ และที่สำคัญระหว่างคุยกัน ยุนอาก็ใช้โทรศัพท์ของจูรีโทรไปบอกแม่ของจูรีเรียบร้อยว่า สามีของคุณป้าเป็นชู้ของแม่หนู และแม่หนูก็ท้องซะด้วย จูรีเมื่อเห็นดังนั้น เธอก็รีบเข้าไปแย่งมือถือออกมาและกดวางสายทันที และหันไปบอกว่าเธอจะบ้าเหรอ แม่เธอเป็นชู้แล้วเธอจะลากแม่ฉันมารับรู้เรื่องนี้ทำไม ทำไมเธอและแม่ไม่จากไปแบบเงียบๆและให้เรื่องมันค่อยๆเงียบไป ยุนอาเมื่อได้ยินแบบนี้ เธอก็เข้าไปจูบจูรีทันทีและบอกไปว่า จะคิดมากทำไมแค่จูบแค่นี้ทำอย่างที่เธอบอกสิทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในตอนนี้ทั้งสองคนต้องมาทะเลาะกันในเรื่องที่พ่อและแม่เป็นคนก่อเรื่องเข้าซะแล้ว และปัญหานี้ก็ทำให้จูรีเริ่มไม่สนใจการเรียนเลคเชอร์ที่เธอเพิ่งยืมเพื่อนไปจด ก็ดันลืมไม่ยอมเอามาคืนเพื่อน และในระหว่างนั่งเรียน เธอก็นั่งค้นหาแต่คำว่าจะทำแท้งยังไงดี ผิดกับเพื่อนๆในวัยเดียวกันที่กำลังสนใจแต่เรื่องเรียนและเรื่องรักกันอยู่ เธอเปิดดูมือถือของตัวเอง และนั่งดูรูปพ่อกับผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง ในระหว่างที่จูลีกำลังนั่งเรียนพิเศษอยู่ แต่ยุนอากลับต้องมาทำงานพิเศษ เธอเห็นคู่ขากำลังซื้อของเพื่อไปกินกันต่อบนห้อง แต่ดันสูบบุหรี่ในที่ห้ามสูบ ยุนอาเป็นคนดีจึงบอกให้ไปสูบข้างนอก แต่พ่อหนุ่มอวบดันบอกไปว่าจะสูบ นี่เธอยังเป็นเยาวชนอายุไม่ถึง 18 มาทำงานในร้านแบบนี้มันผิดกฎหมายนะเนี่ย ยุนอาจึงสวนกลับไปว่า แล้วคุณล่ะ พาผู้หญิงคนนี้ที่ไม่ใช่แฟนมานอนด้วยกัน และร้านนี้ก็มีกล้องหรือจะเอาคะ เมื่อหนุ่มอวบได้ฟังก็กลัวเมียจับได้ทันทีดังนั้นเขาจึงรีบวิ่งหนีออกไปอย่างไว ยุนอาสงสารจึงซื้อถุงยางและโยนไปให้หนึ่งกล่อง จูรีกลับมาจากที่เรียนพิเศษเธอก็แกล้งโง่ถามพ่อไปว่าเมื่อวานพ่อไปกินเลี้ยงมาเหรอคะ ใช่พ่อไปกินเลี้ยงมา กินเลี้ยงหรือกินอย่างอื่นด้วยพ่อเงียบไปไม่ยอมตอบอะไรจูลีจึงเผลอตบหลังพ่อไปอย่างแรงหนึ่งทีจะได้ปวดหลังและไม่ต้องไปทำอย่างนั้นอีก ด้านแม่เมื่อรู้ความจริงทั้งหมดเธอก็กลับมาที่บ้านพร้อมกับใบหน้าที่เครียดมากเธอยังคงเป็นแม่บ้านที่ดีเหมือนเดิมและต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องบรรยากาศในบ้านต่างคนก็ต่างแกล้งโง่ใส่กันสามีเห็นภรรยาถือเบียร์มาดื่มเขาก็ตกใจเพราะปกติเธอไม่เคยดื่ม แม่จูรีเมื่อรู้ว่าสามีแอบไปมีเมียน้อยก็ถามว่าคืนนี้คุณนอนห้องไหนเธอถามเพราะอยากให้สามีมานอนห้องเดียวกับเธอบ้างเพราะทั้งคู่ได้แยกกันนอนคนละห้องมาเกือบ2 ปีแล้ว จูรีที่ยืนแอบฟังอยู่ก็เข้าใจสถานการณ์ในเรื่องนี้ดีด้านยุนอาที่เห็นแม่ของตัวเองทำตัวไม่มีคุณค่าและมานั่งรอความรักจากพ่อของจูรีแบบนี้ เธอก็เข้ามาต่อว่าแม่ของตัวเองแม่ไม่อายคนอื่นเขาหรือไงไปเอาเด็กออกซะถ้าแม่ไม่ทำแบบนี้แล้วแม่ขอให้เขายอมหย่ากับเมียเขาได้หรือไงแม่กลับบอกไปว่าแม่น่ะกำลังจะมีลูกชายให้กับเขาเขาจะออกค่าเลี้ยงดูลูกชายให้ทั้งหมดลูกไม่ต้องห่วงนะ เออหนูเชื่อไหนแม่ลองโทรหาเขาสิตอนนี้น่ะแม่อึ้งไปทันทีทำไมแม่ไม่โทรล่ะหรือว่าเขาห้ามแม่โทรหาเวลาเขาอยู่กับบ้านโน้น ด้านแม่ก็ไม่ยอมรับเธอพยายามปลอบใจตัวเองด้วยการลูบไปที่ท้องและบอกว่า พ่อจ๋าเขาไม่ว่านะลูกแต่จริงๆแล้วเขาปิดโทรศัพท์อยู่ต่างหาก ยุนอาเห็นแม่ของเธอเดินออกไปเธอจึงหยิบโทรศัพท์ของแม่มาและส่งข้อความไปหาพ่อจูรีทันทีเช้ามาพ่อจูรีเปิดอ่านข้อความนั้นที่เขียนว่าทั้งโลกรู้แล้วว่าคุณมีชู้หลังจากที่ดูวอนอ่านเข้าเขาก็ไม่มีความสุขเขาไม่กินข้าวเช้าเพราะกำลังระแวงว่าเมียจะรู้เรื่องนี้แล้วหรือยังจูรีเมื่อออกมาจากห้องก็ไม่กินข้าวเช่นกันแต่แม่ที่ตื่นออกมาเตรียมกับข้าวให้กับลูกและสามีนี่สิไม่มีคนกินแล้วเธอจะเอาไปให้ใครกินจูรีรีบเดินออกมาเพื่ออยากคุยกับพ่อของเธอว่าแม่รู้แล้วว่าพ่อมีชู้แต่แล้วเธอก็วิ่งตามพ่อไม่ทันจูรีกำลังจะโทรไปบอกพ่อแต่แม่ก็ดันถือข้าวกล่องมาให้ลูกสาวด้วยความเป็นห่วงจนแม่นั้นลืมสวมรองเท้าออกมา เมื่อมาถึงที่โรงเรียน ยุนอาก็ยืนเยาะเย้ยจูรี ซึ่งมันก็ทำให้จูรีเครียดไปกันใหญ่ เธอจึงเข้าไปหายุนอาเพื่อตบทันที ทั้งคู่ตบกันจนเหนื่อยและหมดแรงลงไป ด้านพ่อก็ไม่เป็นอันทำงาน เพราะกำลังกังวลอยู่ว่าใครรู้ความลับของเขาแล้วบ้าง ลูกน้องที่ทำงานก็เดินเข้ามาชวนไปเลี้ยงสังสรรค์ที่ร้านเป็ดย่างที่เดิม ลูกน้องพูดไปพร้อมกับหัวเราะไปอย่างรู้กันว่าลูกพี่ของเขาไปกินเจ้าของร้านเป็ดย่างเข้าซะแล้ว เมื่อเขาได้ยินลูกน้องลามปามพร้อมกับหัวเราะแบบนี้ เขาก็หันมาบอกว่าหัวเราะอะไร วันนี้ไม่ไปร้านนั้น เอาร้านแถวนี้ก็แล้วกัน แม่จูรีอยู่ไม่เป็นสุข เธอขับรถมาที่ร้านเป็ดย่างนั้นทันที เพราะอยากรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ และเป็ดที่นั่นมันอร่อยแค่ไหนกัน สามีของเธอถึงได้ติดใจไปกินอยู่บ่อยๆ เมื่อไปถึงเธอก็เก็บอารมณ์โกรธนั้นไว้ และมองหล่อนอย่างนิ่ง และเปิดเมนูดูต่อไปแบบไม่แสดงอาการ เมื่อสั่งเสร็จชู้สาวก็ขอเก็บตังค์ทันที เพราะท่าทางแม่จูรีดูแปลกๆ เธอกลัวว่าหล่อนจะชักดาบ ระหว่างที่รออาหารอยู่นั้น สามีก็ดันโทรมาหาชู้สาว และดันหวานโชว์ต่อหน้าแม่ของจูรีซะด้วย แม่จูรีก็ทนไม่ไหวเดินหนีออกจากร้านไป ชู้สาวก็รีบเดินออกมาบอกว่า คุณจ่ายตังค์แล้ว แต่ยังไม่ได้อาหารเลยนะคะ เธอสุภาพและหวังดีกับแม่จูรีมาก แต่เมื่อเข้ามาใกล้แม่จูรีก็รำคาญ เผลอผลักชู้สาวล้มลงไป จนเลือดไหลออกมาติดที่ขาของเธอ ด้านจูรีและยุนอาก็ถูกครูเรียกมาสอบสวนว่าใครผิดใครถูกกันแน่ เมื่อคุยกันไปได้พักเดียว ครูก็ไล่ยุนอาไปก่อน และยังบอกอีกว่าพรุ่งนี้ให้ยุนอาผู้ปกครองมาด้วย เมื่อยุนอาเดินออกไป ครูก็เข้ามาหาจูรีใกล้ๆและบอกว่า บอกครูมาเถอะ เด็กคนนั้นไถเงินหนูหรือเปล่า เด็กเรียนเก่ง 4.00 อย่างหนูไปรู้จักกับเด็กนั่นได้ยังไง แต่เมื่อจูรีได้ฟังเธอก็บอกไปว่า หนูว่าครูไม่ควรพูดให้ร้ายเธอลับหลังนะคะ เมื่อยุนอาออกไปได้พักหนึ่ง ทางโรงพยาบาลก็โทรมาบอกว่า แม่ของเธออยู่ที่โรงพยาบาล ดังนั้นเธอจึงเดินกลับมาบอกจูรีว่า แม่ของเราทั้งคู่อยู่ที่โรงพยาบาล ด้านโรงพยาบาล แม่ยุนอาก็ได้คลอดเด็กออกมาก่อนกำหนด พยาบาลได้บอกกับแม่จูรีว่า สาเหตุไม่ได้มาจากการล้มเพียงอย่างเดียว อาจจะมาจากสาเหตุอื่นอีกก็ได้ และตอนนี้น้องก็อยู่ในตู้อบ ยุนอาเดินมาเห็นจูรีอยู่กับแม่ของเธอ เธอก็พยายามที่จะไม่ทักทายอะไร แต่แม่จูรีเองก็ลุกขึ้นมาถามว่า ยุนอาจะมาอยู่เฝ้าแม่ของเธอเหรอ แล้วทั้งคู่กินอะไรมากันหรือยัง แม่ก็บอกให้จูรีเลี้ยงข้าวเพื่อน กินแพงๆเลยนะ แล้วใช้บัตรเครดิตของพ่อจ่าย และแม่จูรีก็ขอตัวกลับบ้าน ก่อนกลับเธอก็มาเช็ดข้างหลังรถ เพราะมีคราบเลือดของชู้สามีของเธอติดเต็มไปหมด ถึงเธอจะเกลียดชู้นั้นแค่ไหน แต่พอเห็นคนป่วยอยู่ตรงหน้า เธอก็พามาส่งที่โรงพยาบาลอยู่ดี จูรีและยุนอาเดินมาดูน้องที่เกิดจากพ่อจูรีและแม่ยุนอา ยุนอาดูจะตื่นเต้นเป็นพิเศษ เมื่อทั้งคู่ได้เห็นน้อง น้องตัวเล็กมาก และต้องอยู่ในตู้อบนี้ไปสักพัก ในตอนนี้ทั้งคู่ลืมเรื่องพ่อแม่ที่เป็นชู้กันไปซะแล้ว และมานั่งกินข้าวด้วยกันจนได้ และยุนอาได้พูดว่า เด็กคือน้องชายตัวน้อย จริงๆแล้วเด็กก็คือน้องชายของพวกเธอทั้งคู่ แต่ว่าทั้งสองก็ยังมีทิฐิอยู่ ต่างบอกไปว่าไม่เห็นอยากจะมีน้องชายเลย ส่วนพ่อก็ยังไม่ได้เจอหน้าใครสักคน ตั้งแต่เจอข้อความจากยุนอา จูรีลูกสาวโทรมาหาเขา เขาก็ไม่รับ สักพักเขาก็ส่งข้อความมาบอกลูกสาวว่า พ่อประชุมอยู่เดี๋ยวโทรกลับ แต่สักพักลูกสาวก็หันไป เจอพ่อตัวเองกำลังขึ้นบันไดเลื่อนมา เพื่อมาเยี่ยมแม่ของยุนอา จูรีเห็นพ่อก็ตะโกนเรียกอย่างดัง ส่วนพ่อก็ตั้งใจมาเยี่ยมชู้ แต่ก็ดันมาเจอลูกสาวแบบนี้เขาก็ต้องหลบ เพราะไม่รู้ว่าลูกนั้นรู้เรื่องแล้วหรือยัง เขาวิ่งหนีโดยไม่สนใจว่านี่คือจูรีลูกสาวของเขา ยุนอาและจูรีก็รีบวิ่งตามเพื่อพาเขาไปเยี่ยมแม่ยุนอา แต่เป็นยุนอาที่ตามพ่อเลี้ยงไป ส่วนจูรีก็พยายามเรียกชื่อพ่อ แต่เขาก็ไม่หันกลับมาเลยสักนิด พ่อขี้ขลาดหนีต่อไปจนเขาเหนื่อย ไม่มีแรงที่จะวิ่งหนียุนอาอีกแล้ว ยุนอาเรียกพ่อเลี้ยงให้หยุด พอดูวอนเงยหน้าขึ้นมาเห็น เขาก็ถามว่าเธอเป็นใคร ดูวอนเป็นชู้กับแม่ยุนอามาตั้งนาน แต่ก็ไม่เคยรู้ว่าเธอมีลูกสาว ด้านจูรีก็ร้องไห้โทรให้แม่มารับ เธอรับไม่ได้ที่พ่อวิ่งหนีเธอไปแบบนี้ ยุนอาลากดูวอนมาเยี่ยมแม่ของเธอจนได้ แต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกันเลยแม้แต่น้อย เพราะแม่ของเธอหลับอยู่ แล้วเขาก็กลับไป ยุนอาเห็นเขายอมแพ้ง่ายๆแบบนี้ เธอก็บอกกับแม่ของเธอว่า บอกแล้วว่าอย่าไปคบกับเขา ด้านจูรีที่นอนอยู่ เธอก็ลุกขึ้นมาบอกกับแม่ว่า อย่าไปธุระนานนะคะ เผื่อพ่อกลับมา ลูกสาวในตอนนี้เริ่มที่จะไม่คุ้นเคยกับพ่อของเธอซะแล้ว พอแม่ลงมาข้างล่างเท่านั้นแหละ ก็ปรากฏว่า พ่อก็แอบอยู่ในรถไม่กล้าขึ้นไปนอนข้างบน เขากลัวจนต้องนอนในรถทั้งคืน เช้าวันต่อมายุนอา เธอมาที่โรงพยาบาลก็พบว่า แม่จูรีเป็นคนจ่ายค่ารักษาให้กับแม่ของเธอ ผิดกับผัวที่มาเยี่ยม แต่กลับไม่ยอมจ่ายอะไรเลย แต่เมียกลับเป็นคนจ่ายให้กับชู้แทน ยุนอาเมื่อรู้แบบนี้แล้ว เธอก็ไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณ เธอเอาบัตร ATM ของแม่ไปกดดูยอดเงินก็ปรากฏว่ามันมีเงินไม่พอ ดังนั้นเธอจึงโทรไปหาพ่อตัวจริงของเธอ พวกเขาได้เจอกันหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาหลายปี พอลูกถามถึงเงินเท่านั้นแหละ พ่อก็อารมณ์เสียบอกว่าไม่มีทันที ที่สำคัญอายุลูกสาวเขาก็ยังจำไม่ได้ เขานึกว่าลูกอายุ 18 เขาจะให้ลูกสมัครเว็บการพนันให้ สรุปแล้วที่ลูกสาวมาเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่กลับไม่ได้อะไรเลยจากพ่อที่ให้กำเนิดของเธอเลย ก่อนพ่อของเธอกลับไป ลูกสาวได้ถามพ่อไปว่า พ่อจำชื่อหนูได้ไหมเนี่ย พ่อนึกอยู่นานจนสุดท้ายก็จำได้ ยุนอานั่งรถประจำทางมาด้วยความเศร้า เด็กอายุ 15 ต้องมาหาเงินค่าคลอดน้องให้กับแม่ จูรีที่กำลังกลุ้มใจเช่นกัน เธอเดินขึ้นมาบนดาดฟ้าเพราะหวังว่าจะได้เจอกับยุนอา เมื่อเธอไม่เจอ เธอจึงโทรไปหาพ่อของเธอ แต่พ่อก็ไม่รับสายเหมือนเดิม พ่อขี้ขลาด สุดท้ายเขาก็ยอมกลับบ้าน เขาเข้ามาเคาะประตูเรียกเมียและบอกว่า เมื่อคืนผมนอนที่ลานจอดรถทั้งคืน เพื่อหวังว่าเมียจะสงสาร เขาคุกเข่าอ้างไปเรื่อย และเอาเรื่องบริษัทมาอ้างว่าที่เขามีเมียน้อยเพราะอุบัติเหตุ เขาไม่ได้ตั้งใจ และเขาสัญญาว่าจะสะสางเรื่องทุกอย่างให้จบ เมื่อแม่จูรีได้ยินแบบนี้เธอก็บอกไปว่า จัดการตอนนี้เนี่ยเหรอ ตอนที่เธอมีลูกไปแล้วเนี่ยนะ แม่จูรียังถามต่อไปอีกว่า กับผู้หญิงคนนั้นมันคือความรักหรือว่าแค่หลง ดูวอนตอบไม่ได้ เพราะถ้าไม่รักก็คงจะไม่อยู่กันจนมีลูกแบบนี้ แม่จูรีเมื่อรู้ เธอก็เดินหนีเข้าไปในห้องนอนทันที เธอกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง และเธอก็ดูสมุดบัญชีก็ปรากฏว่า มันเป็นชื่อของสามีของเธอทั้งหมด และเธอก็บอกกับตัวเองว่า ทำไมฉันโง่อย่างนี้นะ ด้านจูรีก็ไม่รู้จะตามหาพ่อของเธอที่ไหน เธอจึงมาตามหาที่โรงพยาบาล แต่ก็ไม่เจอ เจอแต่แม่ยุนอาเท่านั้น ด้านยุนอาก็ไม่รู้ว่าจะหาเงินมาจากที่ไหน เธอจึงไปขอโบกเงินล่วงหน้าจากร้านสะดวกซื้อที่เธอทำงานพิเศษอยู่ เมื่อได้เงินมาเธอก็เอามาฝากไว้ที่รปภ.ข้างล่างตึก เพราะไม่อยากเจอกับแม่จูรี แต่สุดท้ายแม่กับจูรีก็ดันเดินลงมา ทั้งคู่ได้คุยกัน ยุนอาได้อ้างว่า แม่ให้เอาเงินมาให้คุณป้านะคะ เธออยากให้แม่ของเธอดูดีในสายตาของคนอื่นบ้าง ยุนอาขอตัวกลับ แม่จูรีก็ห่วงยุนอาเช่นกัน เพราะเธอมองว่ายุนอายังเด็กอยู่ แต่ยุนอาเข้มแข็งมาก เธอหันมากลับมาบอกว่า ห่วงจูรีลูกสาวของคุณเถอะค่ะ เมื่อยุนอาเดินออกไป แม่จูรีก็ร้องไห้ออกมาทันที และยุนอาที่เป็นเด็กก็ต้องเดินกลับมาเพื่อปลอบโยนเธอ เมื่อยุนอามาที่โรงพยาบาลเธอก็พบว่าจะต้องแจ้งเกิดน้องชายของเธอ ดังนั้นเธอจึงไปบอกเรื่องนี้กับแม่และเธอก็ได้เจอกับจูรีที่กำลังนั่งคุยกับแม่ของเธออยู่ แม่ยุนอาดูจะไม่สนใจเรื่องลูกชายสักเท่าไหร่ เธอตวาดยุนอาและบอกไปว่าอย่ามายุ่งแกอายุเท่านี้มีหน้าที่เรียนหนังสือก็เรียนไป ยุนอาและจูรีเมื่อได้ฟังพวกเธอก็ผิดหวังกับคนเป็นแม่แบบนี้จริงๆ จูรีและยุนอามาดูน้องชายในวันนี้ดูจะโตโตกว่าเมื่อวันก่อนนิดนึง เธอยื่นมือเข้าไปจับน้องชายและบอกว่าสู้เขานะ ด้านพ่อก็คิดที่จะหนีปัญหาโดยจะย้ายออกมาเช่าบ้านอยู่คนเดียวแถวชานเมืองเมื่อเขาจอดรถและออกมานั่งโทรหาเจ้าของห้องเช่าเขาก็โดนป้าเจ้าถิ่นแถวนั้นมาไถเงินค่าจอดรถเพราะเห็นว่าดูเป็นคนมีตังค์ดูวอนจึงต้องยอมจ่ายไป ตกเย็นจูรีเห็นยุนอาไม่ยอมไปเรียนหลายวันก็สงสัยยุนอาบอกว่าเธอจะลาออกและไปหางานทำเพื่อเลี้ยงน้องชายเพราะดูแล้วทั้งพ่อจูรีและแม่ฉันคงจะไม่ได้เรื่องกันทั้งคู่จูรีนั้นต่างกับยุนอามากเธอเป็นเด็กที่มีทุกอย่างพร้อมเธอขอตัวไปเรียนพิเศษและบอกว่า เธออย่าลาออกเลยนะชีวิตน่ะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกนะเธอจะให้ฉันทำยังไงเอาเขาไปทิ้งเหรอ จูรีเมื่อได้ฟังเธอก็แนะนำไปว่าก็หาคนรับเลี้ยงน้องสิน้องจะได้มีเงินและได้เรียนสูงๆเมื่อจุนอาได้ฟังเธอก็โมโหออกมาทันทีและบอกไปว่านี่ฉันเป็นพี่สาวคนนะต่อให้เขาไม่มีพ่อและไม่มีแม่เขาก็ยังมีฉันอยู่และในตอนนี้กลับกลายเป็นว่าเด็กอายุ15ต้องมาคิดหาเงินเพื่อเลี้ยงน้องชายจูรีมาเรียนพิเศษและนึกถึงความเสียสละของยุนอาเธอก็ไม่อยากไปเรียนพิเศษซะแล้วเธอโทรไปหาแม่และบอกว่า แม่คะหนูขอโดดเรียนกลับบ้านนะคะหนูหิวข้าวอยากกินข้าวกับแม่นะคะ และด้านแม่ของยุนอาพยาบาลก็เข้ามาบอกว่าหัวใจของน้องได้รับความเสียหายมากคืนนี้คงต้องรอปาฏิหาริย์นะคะว่าน้องจะรอดไหม ฝั่งพ่อก็ไม่มีที่พักจึงต้องขับรถกลับมานอนที่บ้านเขาโทรไปเพื่อถามอาการของแม่ยุนอาเรื่อยๆยุนอาไปซื้อถุงเท้ามาให้กับน้องเธอซักมันเพื่อหวังว่าพรุ่งนี้เธอจะเอาไปสวมให้กับน้องชายของเธอเมื่อซักเสร็จเธอก็มานั่งกรอกใบแจ้งเกิดให้กับน้องชาย และค่ำคืนนี้เองน้องชายเธอก็สู้ไม่ไหวซะแล้วและแล้วคนที่รู้คนแรกก็คือแม่ยุนอาเธอโทรไปหาดูวอนเพื่อต้องการใครสักคนเพื่อมาอยู่ด้วยกันแต่สุดท้ายเขาก็มาไม่ได้และยังบอกอีกอย่างว่าช่วงนี้ให้แม่ยุนอาอยู่ห่างกับเขาสักพักเมื่อเธอได้ยินแบบนั้นแล้วเธอก็วางสายไปเลย ต่อมาดูวอนที่กำลังจะขับรถกลับเขาก็โดนกลุ่มวัยรุ่นแถวนั้นดักจี้เพื่อเอาเงินและรถไป ผลกรรมได้ตามทันเขาเข้าซะแล้ว เช้าวันต่อมาจูรีและยุนอาก็มาหาน้องชายโดยที่ไม่รู้เลยว่าน้องของพวกเธอได้เสียไปซะแล้วจูรีได้นำรูปพ่อที่ถ่ายกับแม่ของยุนอามาให้กับยุนอาเพราะคิดว่าเดี๋ยวพอน้องโตขึ้นจะได้รู้ว่าคนคนนี้คือพ่อของน้องยุนอาได้บอกไปว่าจะรีบไปหาน้องเพราะวันนี้เธอจะสวมถุงเท้าให้กับเขาแต่พอเธอไปถึงหน้าห้องพยาบาลกลับไม่ให้ยุนอาเข้าไปพยาบาลพยายามบอกว่าน้องเสียไปแล้วแต่ยุนอาก็ไม่เชื่อจูรีที่เดินมาทีหลังจึงคิดเข้าข้างตัวเองและบอกไปว่าหรือว่าจะมีคนมารับน้องไปเลี้ยงดังนั้นพวกเธอทั้งคู่จึงรีบวิ่งไปดูว่าน้องถูกย้ายไปที่ไหนกันแน่เมื่อไปเจอกับลุงคนหนึ่งกำลังที่จะขับรถออกไปยุนอาก็รีบเข้าไปขวางรถและบอกว่าคืนน้องมาให้หนูเถอะหนูจะเป็นคนหาเลี้ยงน้องเองเธอต่างขอร้องลุงคนนั้นอยู่นานและพวกเธอก็ได้นั่งรถไปกับลุงสักพักลุงก็ได้บอกว่าข้างหลังลุงน่ะเป็นศพของเด็กที่ตายไปทั้งหมดลุงยื่นรายชื่อของเด็กที่เสียชีวิตให้กับจูรีได้ดูแต่ยุนอาก็ไม่เชื่ออยู่ดียุนอาวิ่งหนีลงรถไปเพราะเธอรับกับเรื่องนี้ไม่ได้ส่วนจูรีที่เข้มแข็งกว่าเธอรับศพน้องชายที่อยู่ในกล่องและนำมันกลับบ้านไป จูรีกลับมาเจอพ่อพ่อก็ยังโกหกเธอเหมือนเดิมว่าเขาเพิ่งกลับมาจากดูงานที่ต่างจังหวัด จูรีได้บอกพ่อของเธอไปว่าพ่อคะเด็กตายแล้วค่ะพ่อคงอยากให้เป็นแบบนี้สินะ หนูไม่อยากเป็นลูกของพ่อแล้ว พูดจบจูรีก็วิ่งหนีออกไปทันทีเป็นจังหวะที่แม่ของจูรีขับรถมาพอดีเธอเห็นว่าแท็กซี่กำลังรอดูวอนเพื่อจ่ายตังค์อยู่เธอจึงรีบลงไปช่วยจ่ายตังค์ให้และพาเขาไปโรงพยาบาล ยุนอาสิ้นหวังเธอเข้ามาเก็บข้าวของเพื่อหนีไปอยู่คนเดียว แต่เมื่อเธอเหลือบไปเห็นสมุดบันทึกฝากครรภ์ยุนอาก็เปิดออกมาและพบว่าน้องชายของเธอไม่แข็งแรงอยู่แล้วและแม่ของเธอก็รู้อยู่แล้วว่าน้องชายจะไม่รอดแม่ได้ตั้งชื่อน้องชายว่าเจ้าฟักทองเธอเดินออกมาเห็นแม่ของเธอนั่งอยู่คนเดียวยุนอาก็เปลี่ยนใจเมื่อไม่มีน้องชายของเธอแล้วเธอจะเป็นคนคอยดูแลแม่ของเธอเองในตอนนี้ยุนอารู้แล้วว่าทำไมแม่ของเธอถึงไม่สนใจน้องเลยเพราะเธอรู้อยู่แล้วว่าน้องจะไม่รอด จูรีมาที่โรงเรียนและเดินมาหายุนอาพร้อมกับศพของน้องชายทั้งคู่ตกลงที่จะโดดเรียนไปด้วยกันเพื่อเอาศพไปเผา เมื่อได้อัฐิมา ยุนอาและจูลีก็พาน้องไปเที่ยวที่สวนสนุก ในที่ที่พ่อจูลีและแม่ยุนอาของพวกเธอเคยมาเที่ยวที่นี่ด้วยกัน และได้ถ่ายรูปด้วยกันที่นี่ เพื่อให้น้องชายได้รู้ว่าท่านทั้งคู่คือพ่อแม่ของน้อง และในตอนนี้ถึงแม้พวกเธอจะไม่มีน้องชายแล้ว แต่พวกเธอทั้งคู่ก็เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันซะแล้ว จูลีตกลงที่จะโปรยอัฐิของน้องที่นี่ แต่แล้วเธอก็เปลี่ยนใจเดินไปซื้อนมมา2กล่อง และบอกให้ยุนอาเลือก หลังจากนั้นจูลีก็เอาอัฐิของน้องใส่ลงไปในนมทั้ง2กล่อง จูลีและยุนอากินนมเข้าไป เพื่อให้น้องชายอยู่กับพวกเธอตลอดไป หากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ